คุณผู้ชมคะ ยาถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตเลยนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพแล้วแล้วก็เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆ ก็จะต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะหายามาทาน แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีคนมากมายเลยค่ะ ที่หันมาให้ความสนใจในเรื่องของการใช้สมุนไพรในการช่วยรักษาโรค แทนการใช้ยาแผนปัจจุบันค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าสมุนไพรนั้นมีสรรพคุณและความสามารถในการช่วยรักษาโรคได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังไม่มีสารเคมีตกค้างเหมือนกับยาแผนปัจจุบันด้วยค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมปอก็เลยไปสืบเสาะหาข้อมูลในเรื่องของสมุนไพรไทยมาฝากคุณผู้ชมชาวกู๊ดเดย์กันค่ะ วันนี้ปอก็จะมาพูดถึงเรื่องชาสมุนไพรที่ราคาไม่แพงแต่ว่าสรรพคุณนั้นมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งชาสมุนไพรตัวแรกที่ปอจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือชารางจืดนั่นเองค่ะ ซึ่งรางจืดนั้นขึ้นชื่อในเรื่องของการช่วยล้างสารพิษค่ะ จากผลการวิจัยนะคะ พบว่าเกษตรกรที่ได้รับพิษจากยาฆ่าแมลงเข้าไปเนี่ย เมื่อรับประทานชารางจืดเข้าไปเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะช่วยลดระดับพิษในเส้นเลือดให้ลดลงจนถึงระดับปกติค่ะ ซึ่งชารางจืดนั้นนะคะ ก็สามารถช่วยล้างพิษได้หลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วยาฆ่าแมลง หรือแม้กระทั่งรวมไปถึงการลดอาการเมาค้างจากพิษสุราด้วยค่ะ ซึ่งการล้างพิษด้วยรางจืดนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ชงชาละลายกับน้ำอุ่นๆ จิบก่อนทานอาหาร แค่นั้นก็จะเป็นการช่วยล้างพิษไปได้แล้วค่ะ แต่ว่าการใช้รางจืดนั้นนะคะ ไม่ควรใช้เป็นระยะเวลาติดต่อกันยาวนานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวยาในรางจืดนั้นจะเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ไปสะสมกลายเป็นพิษเสียเองค่ะ
Say you love me. You know that it could be nice if you only.
สำหรับชาส้มแขกนี้นะคะ ก็มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการเป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ ช่วยในการขับถ่ายช่วยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อย แล้วก็ทำให้ความอยากอาหารเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการไดเอทควบคุมน้ำหนักค่ะ
Baby, things would really work out fine.
แล้วชาชนิดต่อไปที่ปอจะพูดถึงนั้นนะคะ นั่นก็คือชาดอกคำฝอยนั่นเองค่ะ ซึ่งสรรพคุณของดอกคำฝอยนะคะ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้ไม่เสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูงค่ะ สำหรับผู้ที่รู้ตัวนะคะ ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ แล้วก็โรคความดันโลหิตสูงเนี่ย ก็ลองหาชาดอกคำฝอยมาจิบดูนะคะ ชาดอกคำฝอยโดยทั่วไปเนี่ยก็มักจะเติมน้ำตาลกรวดหรือว่าน้ำผึ้ง ถ้าเอาไปแช่เย็นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ชื่นใจมากเลยล่ะค่ะ นี่ยังไงล่ะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านของคนไทยที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น อย่าลืมนะคะ สมุนไพรไทยก็มีดีไม่น้อยไปกว่ายาแผนปัจจุบันเลยล่ะค่ะ แต่ปอก็ขอเตือนอีกนิดนึงนะคะว่ายาสมุนไพรเนี่ยก็เป็นยาชนิดนึงเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโรคประจำตัวอยู่ ก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเลือกใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อจะได้ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายของเราค่ะสำหรับวันนี้รายการ กู๊ดเดย์ ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธ เก้าโมงสิบ ถึง เก้าโมงสามสิบห้า เวลาเดิมค่ะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับเราก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในแฟนเพจ Facebook ของรายการนะคะ สำหรับวันนี้ปอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, baby, say you love me. Do do do, yeah, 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 baby. Say you love me. Ooh. Oh, baby, say you love me.